Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกมevertech Sandbox นะครับนะเดี๋ยวทุกคนสงสัยครับนะว่าทำไมวันนี้มาเล่นเกมevertech Sandbox ครับนะ เดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าไหนบอกหยุดทำแล้วนะครับนะซึ่งความจริงก็จะทำเกม ฟรีท่าต่อครับนะแต่ประเด็นก็คืออัดคลิปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคลิปมันดันหายครับนะ แล้วก็ เขาเรียกว่านะ คือว่าไปทำที่ท่าไหนไม่รู้ครับนะ มันหายแล้วก็เจอไฟล์มาแล้วนะไฟล์คลิปมันแต่ว่าไม่สามารถเอามาใช้งานได้นะมันตัดต่อได้ครับนะ ก็เลยมาหารีวิว เรียกว่านะ ถ้าเกิดจะลืมอัดใหม่ก็จะเสียเวลาครับนะเลยมาหารีวิวอันนี้นะครับนะนี่ คืออันนี้คือทำเองครับนะฮะซึ่งอันนี้ก็ทำไว้นานแล้วครับนะ เพิ่งเอามาเนี่ยเพิ่งเอามาใส่ skin นะครับนะ ซึ่งไอ้รุ่นนี้ทำคือเป็นรุ่นนี้ครับนะ FC 120 Super นะ Super เสียนะครับนะไม่แน่ใจครับนะแต่น่าจะใช่แหละ120นะ FC Hino ครับนะ นี่ ก็ดูสภาพก็มันจะไม่สวยครับนะดูดิ <laughs> ก็เหมือนล้อมันดูเหมือนสูงไปหน่อยครับนะเดี๋ยวจะไปแก้นะครับนะส่วนการแจกยังไม่บอกครับนะ โอเคเดี๋ยว อันนี้กันนะครับนะนี่ภายในก็ทำด้วยครับนะนี่ทำยากเอาเรื่องครับนะเห็นเงี้ย ใช้เวลาประมาณ2 เดือนกว่านะเพราะว่า เขาเรียกว่านะเพราะมันใช้มือถือทำมันก็จะยุ่งยากเป็นพิเศษแล้วก็ทำสีด้วยนะแล้วก็ เรียกว่านะ เรียกว่าอะไรนะ ทำ เหมือนอะไรนะเนี่ยภายใน คือกว่าจะทำได้มันก็ยากแล้วก็ ทำผิดหลายครั้งนะก็คือ ทำแล้วลืมเซฟนะแล้วก็อยู่ๆก็เรียกว่านะ แก้ไปแก้มาแล้วมันก็ตัดนะไอ้ไม่ใช่เดี๋ยว เขาเรียกว่ามันเด้งออกจากโทรศัพท์เลยครับนะแล้วก็บางทีมันก็หายเพราะว่า รายละเอียดมันเยอะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวไม่ใช่ เนี่ยนะสภาพมันก็จะแหว่งๆกันนะเพราะว่าที่แรกก็จะทำเป็นกันชนหน้านะอันนี้คือ ทำผิดนะครับนะ ที่มันแหว่งๆนี่ครับนะ นี่มันก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งครับนะแต่เสียอย่างเดียวคือมันใหญ่เกินไปครับนะดูทรง ดูเหมือนจะใหญ่เกินนะครับนะเนี่ย นี่ดูใหญ่เกินไปหน่อย ส่วนภายในนี้ก็ เขาเรียกว่านะ นี่ก็ถือว่า สวยเอาเรื่องนะไม่ได้ทำคุณศูนย์นะเนี่ยสภาพ นี่เอาล่วง ไปไหนเนี่ย แล้วก็ไม่ได้กะขนาดที่ถูกต้องนะมันเลยสภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะ นี่ ส่วนการขับก็ถือว่าดีครับนะนี่ แต่ว่าดูเหมือนจะสูงไปหน่อยครับนะตัวรถนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแก้ไขในเรื่องของ ขนาดนะครับนะใช่ไม่ใช่ขนาดนี้ แก้เรื่องนี้นะซุ้มล้อ นี่ แก้เรื่องซุ้มล้อครับนะ แล้วก็รุ่นนี้ยังไม่สามารถยุบหัวได้ครับนะ เพราะไม่ได้ออกแบบมาให้มันยุบหัวนะเป็นแบบว่าแปะ มาวางเฉยๆแล้วก็นี่เลยนะ แปะไว้ครับนะ แล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวด้วยนะปกติจะต้องมีไฟเลี้ยวบริเวณนี้ครับนะนี่บริเวณแถวนี้ไม่ได้ทำไว้นะครับนะ มันก็จะดูสวย มันก็สวยอยู่นะแต่มันก็ มันดูสูงเนี่ยหลังคามันดูสูงเกินไปครับนะ หรือว่าความจริงมันก็พอดีแล้วแต่ว่าคิดไปเองก็ไม่รู้ครับนะนี่ แล้วก็ภายในก็ไม่ได้ทำดู โล่งๆครับนะอันนี้ไม่ได้แปลจาก GTA ครับนะนี่ที่ทำเองนะทำเองก็สภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะ แต่ GTA มันก็จะสวยเป็นพิเศษนะครับนะเพราะว่ามันทำในคอมนะครับนะ ก็หลังๆอาจจะเริ่มหัดทำเองนะไม่อยากแปลงจาก GTA เพราะว่ารถ GTA บางคันก็ มันก็ลงไม่ได้ครับนะ หรือบางทีเราอยากได้รถที่ต้องการแต่มันหาไม่ได้ครับนะก็ต้องมา แปลงครับนะ ต้องมาหาทำเองนะนี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆก็จะทำมารถบรรทุกเลยนะอีซูเลยนะ TX นะครับนะ นี่หน้ายาวๆนะอยากทำมากเลยชอบมันดีครับมันสวยอ้าวล่วง ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอเคขึ้นได้โอเค ส่วนกันนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะแจกไว้ครับนะแจกเป็นแบบ เล่นๆนะเดี๋ยวแจกไว้ใต้คลิปครับนะ อันนี้รีวิวแล้วก็แจกให้ไปด้วยนะครับนะว่าใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งไว้นะครับนะไอ้รถเจ้าหัวคันนี้นะ แจกแบบสภาพนี้ครับนะแต่สิ่งจริงก็อาจจะสวยก็ได้นะจะไม่รู้ครับนะโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ สามารถมาเม้นบอกได้ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ